Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure.
ตอนนี้อากาศก็คือเริ่มหนาวแล้วนะคะเนี่ยตอนเช้าในบ้านนี่คือ 17 องศาค่ะ ก็เลยต้องเปิดเครื่องทำความอุ่นให้คุณตาคุณยายนะคะ
เช้านี้คุณตาก็เตรียมตัวทำอาหารแล้วนะคะ
ชุดเก่าเลยครับไว้
ก็จะมีซุปแล้วก็มีอาหารผัดอีก2อย่าง
ไข่
ผัดเห็ดใส่ไข่ของคุณยายนะคะ คุณยายต้องกินอะไรแนวๆนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรนะคุณหมอ
ต้มจืดฟัก
ต้มจืดฟักค่ะ
น้ำซุปอ่ะโอ้ทำเป็นน้ำซุปให้โมให้เธอผลิต
อ๋อ ผัดบรอกโคลีนะคะ นี่ลวกไว้ก่อน
ใส่ไข่
Dear. They keep us on speaking terms.
นี่นะคะ นี่เขาบอกว่าให้ต้องเอาไปแล้วค่ะ ก็ทำได้เท่านี้แล้วค่ะ <laughs> ออกมาก็ลีนะบอกโอเค ไม่แย่ก็โอเคค่ะ
Oh, a big thank you to life for giving us sand. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like adults. Crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids. Crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ตอนนี้ก็ 12 องศานะคะ เริ่มแบบมีความหนาว บ้านที่ตอนนั้นเขาสร้างก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือเขาแต่ทำภายนอกค่ะ
It's cool. We were, yes, life goes on changing. It amazes me.
กินไปกินเรื่อยนะของก็กินไปเลย
อันนี้อาหารคุณยายนะคะ เป็นแบบสุขภาพอะผักทั้งนั้น
ผัดเผ็ด ต้มผัก
เขาเรียกอะไรนะ ผักกับแจ่ว แต่ว่าแจ่วแบบไม่ใส่พริก
เดี๋ยวไม่ใส่พริก
เพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้เลยตอนนี้
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh.
รอบนี้ขยะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์นะคะไปรับคุณตาคุณยายแล้วก็แบบลืมทิ้งขยะค่ะ ก็เลยรวมทีเดียวเลย แล้วตรงนู้นแบบมีอีกานะ ต้องคอยระวังไม่ให้แบบมาวุ่นกับขยะเราได้
We were just children acting like adults. Crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids.
ก็เดี๋ยวบีจะต้องออกไปที่ว่าการเขตก่อนนะคะ ไปเอาเอกสารมาสำหรับยื่นทำวีซ่าค่ะ
Fall apart harder than we did. Now they keep us in speak.
ก็มาที่อำเภอฟุโซนะคะ ก็ได้เอกสารมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาถ่ายรูปค่ะ รูปขนาด 40 คูณ 30 เนี่ยค่ะ
ください。
900 บาท น่าจะเป็นอันนี
いらっしゃいませ。ご利用のサービスをタッチ、仕上がりを選んでタッチしてください。
้ มีแบบผิวสวยกับผิวธรรมดานะ เอาธรรมดาก็ได้ค่ะ
証明写真の用途をタッチしてください。
เอ๊ะ คืออันไหนล่ะนี่
背景の色を選んでタッチしてください。
เอามีให้เลือกสีด้านหลังด้วยนะคะ เอาสีอะไร อุ้ย เอาสีอะไรล่ะทีนี้ สีขาวแล้วกัน เอา
選択されましたプリントはこれでよろしいですか？
โอ้โห ให้เลือกเยอะมาก
よろしければ。ありがとうございました。
ถ่ายเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โทรมมาก ไม่เหมือนเราถ่ายกับในโทรศัพท์นะ มีแอป อันนี้จริงๆค่ะ ภาพจริงๆ
いらっしゃいませ。
กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็มาพาคุณตาคุณยายไปซื้อของกันต่อค่ะ
มันปิ้งเธอ เออแม็กแวลูแล้วที่เคยซื้อให้
มาที่แม็กวาลูแถวบ้านนะคะ แต่ว่ามาจอดชั้น2ค่ะ เพราะว่าคุณยายจะได้เดินใกล้ๆนะคะ ถ้าจอดชั้น1มันจะแบบเดินไกลค่ะ เดินได้ใช่ไหม โอเค ให้คุณยายเดินกับรถเข็นไป แล้วเราก็จะมาให้คุณตาคุณยายเขาเลือกซื้อเสื้อในนี้นะคะ
XL น่าจะได้ L น่าจะได้เนาะ
XL ไหม XL LL ได้ โอเค LL ดีกว่า ที่นี่แบบว่ามีเสื้อไซส์170เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้เลโอเขามาเลือกเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อไปแล้วแบบเขาไม่แบบไม่โอเคเขาไม่ใส่ค่ะ มีเสื้อคุณตา คือให้มาซื้อที่นี่นะ เพราะว่าที่เมืองไทยมันน่าจะมีให้เลือกน้อย มาซื้อที่นี่ดีกว่า
เออสวยว่ะ
และแบบลดราคาด้วยนะคะ รู้สึก อุ๊ย 990 เยน 300 บาทโดยประมาณค่ะ อันนี้ของคุณยายนะคะ คือคุณยายเขาแบบไม่ใส่เสื้อยืดอะค่ะ เขาใส่แต่เสื้อเชิ้ต ก็เลยเอาตัวนี้
นี่อะไรอ่ะ
ใส่สีเทาดีกว่า เพราะว่ามันจะ
L
ถ้าสีดำจะเห็นขนแมว
มันเขียน
อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนที่ข้างในหนาๆนะคะ ใส่แล้วก็จะอุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบใส่เสื้อเรียบๆนะคะ แบบ ซื้อกางเกงนอนนะคะ ก็จะเป็นลายการ์ตูนได้ คือเวลาเลือกเสื้อเนี่ยนะคะ ต้องคิดว่าขนแมวติดง่ายไหมค่ะ อย่างแบบนี้คือใส่ไม่ได้เลย แนวนี้คือไม่ได้เลยนะคะ สีแบบนี้ก็ห้าม ก็เลยต้องแบบมีข้อห้ามเยอะค่ะ ซื้อได้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลงไปซูเปอร์ค่ะ ก็ให้คุณยายมานั่งรอก่อนนะคะ
เจ้าห้องน้ำอยู่ใกล้
That we didn't fall apart harder than we
แล้วก็ลูกพลับนะคะ
Oh.
แล้วก็มันเผานะคะ
ปวดเด็กแก้ว
ชอบมาก
ปวดยาย
มีผักชีลดราคาพอดีนะคะเนี่ย
ราคาเดียวกันอ่ะ
ปลาทูเอาอันนี้นะ อันนี้เป็นเหมือนปลาทูค่ะ ชื่อปลาอาจิ
จ้ะเออมีทอด ที่ในการนี้พี่ทำไม่เรียบร้อยอ่ะ
ปกติที่บ้านเรานี่แทบจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ พอคุณตามาก็ต้องซื้อน้ำมันค่ะ
เนี่ย
คุณตานี่คือทำอาหารให้คนอื่นกินนะคะ ส่วนตัวเองนะคะ ซื้อข้าวหน้าเนื้อค่ะ
เนี่ยเก็บได้แล้วหมู สามชั้นเลยนะ
Nothing ever felt this good.
เอาขึ้นได้บ่
เอาก็คือนี่จ้ะ
อ๋อ นี่ค่ะ คือเราก็มีที่จับพอดีนะคะสำหรับ
ค่อยว่าไม่บอกไฟ
ขึ้น ไม่ก็แบบว่าเขาทำไว้เพื่อให้จับขึ้นโดยเฉพาะอยู่แล้วไง
เนี่ยก็ว่าจ้ะ เราจะตีไฟเนาะ
ช่วงนี้ตู้เย็นเราก็จะเต็มๆนะคะ ปกติตู้เย็นคือโล่งมากนะคะ <laughs> ไม่มีอะไร อันนี้คือหมูผักเต็มไปหมด ก็วันนี้นะคะ บ่ายโมงถึง5โมงเย็นจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะ นี่เราก็เลยรีบกลับมารอเขานะคะ แม่บ้านเขามาเรียบร้อยค่ะ เราก็มาเริ่มทำงานนะคะ วันนี้อาจจะแบบทำงานเริ่มงานช้านิดนึง เพราะมีธุระใช่ไหมคะ แต่จริงๆคือแบบตั้งแต่คุณตาคุณยายมานี้รู้สึกแบบว่าสบายขึ้นเยอะมาก เพราะว่ามีคุณตาคุณยายมาช่วยทำงานบ้านช่วยดูเด็กช่วยอะไรนะคะ ทำงานได้มากขึ้นค่ะ นอนก็ได้นอนเร็วขึ้นนะคะ คุณตากับคุณยายก็จะอยู่ประมาณ1เดือนนะ เพราะว่าคือเราก็ยังแบบเป็นห่วงสุขภาพคุณยายว่าแบบต้องอยู่ใกล้คุณหมอค่ะ ก็เลยยังไม่ให้มาแบบ3เดือนอะไรอย่างงี้นะคะ เผื่อต้องไปหาหมอ อ้าวกลับมาพร้อมกันหมดเลยเหรอลูก แล้ววันนี้หนูกลับอ๋อวันพฤหัสหนูกลับเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวรอวีหา
นี่นะกลับมาแล้ววินะวันนี้หนูเรียนเปียโนลูก เดี๋ยวเซนเซมา อ้าวเซนเซจะจอดรถตรงไหน เอ๊ะ เดี๋ยวมาไปดูก่อน ลืมไปว่าวันนี้รถเต็มนะคะ เดี๋ยว เอารถป้าป่าถอยมาอีกได้ไหมนี่ น่าจะพอได้ ถอยรถป้าป่ามา ก็น่าจะพอจอดคันหนึ่งนะคะ รถของคุณครูที่มาสอนเปียโนค่ะ ลิคุเดี๋ยวเซนเซมา หนูก็ไปเปิดรับเซนเซนะ แล้วก็เอาการบ้านให้เซนเซดูนะลูกนะ โอเค
น้องเบียร์มาแล้วเอ๊ะ
ลิคุนี่คือรอคุณครูมาสอนนะ
เรียมาแล้ว หน้าร้องเพลง หน้าร้องเพลง เดี๋ยวหน้าร้องเพลง อันนี้เขาเรียนดนตรี เรียนเปียโนอยู่เดี๋ยวมาร้องเพลง เดี๋ยวดูเขาให้เป็น
นี่นะไปเล่นกับหมาของเซนเซนะคะที่มาสอนเปียโนค่ะเขาพามาด้วย ทุกคนขึ้นรถลูกไปหาหมอฟันกันเร็วไปลูกไป
แต่ก็บ้านใหม่เป็นปกติเนาะ
มาที่เดิมเลยนะคะกับเมื่อตอนกลางวัน
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away.
ก็ระหว่างที่น้องๆเขาทำฟันนะคะเลโอก็ไปซื้อของในร้าน100 เยนกับคุณตามาอะไรคะลูกขนม สงสัยไปขอให้คุณตาซื้อขนมให้นะคะเนี่ย
今はハロウィンだよ。
โอ้ยังไม่ผ่านฮาโลวีนเลยตอนนี้ก็มีคริสต์มาสมาแล้วนะคะอย่างรวดเร็ว
เปิดก่อนไม่ใช่อันนี้อีกอันนึง
เลโอได้แล้วต่อไปก็น้องๆนะคะน้องๆก็เลยมาเลือกขนมกันค่ะในร้าน100 เยนที่อยู่ตรงข้ามร้านหมอ ดูน้องเปียกหน่อยนะคะน้องเปียกน้องเปียกลืมตาแล้วน่ารักมากเลยค่ะ แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะคนเก่ง ไม่เผ็ดเหรอลูกเขาเรียกว่าอะไรนะชิชิโตก็เหมือนกับเป็นพริกอะแหละแต่เป็นพริกแบบไม่เผ็ดไง หนูจะกินพริกเมืองไทยไม่ได้อย่างเงี้ยมันกินไม่ได้เลยแหละ มันเผ็ดมากอันนี้มันไม่เผ็ดกินเล่นได้
Giving us sand. But when the time is right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like adults. Crazy
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจันเน
We were kids having kids. Crazy naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did.